Hi Sky Welcome to Online Classroom by Teacher Nat สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูนัทรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักหลักฆราวาสธรรม 4 ค่ะ ซึ่งอยู่ในโอวาทข้อที่ 2 เรื่องของการทำความดีนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักหลักฆราวาสธรรม 4 นั้น มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องหลักฆราวาสธรรม 4 แล้วเด็กๆต้องสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมที่ดีไม่ดี แยกแยะสิ่งถูกผิดชั่ว ทั้งของตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องนะคะ นอกจากนั้นแล้วเด็กๆก็ควรจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมโอวาท 3 ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องด้วยนะคะเด็กๆ ฆราวาสธรรม 4 หมายถึงธรรมสำหรับฆราวาสเป็นหลักในการครองชีวิตของคนทั่วไป มีทั้งหมด 4 ประการด้วยกันค่ะ ประการที่ 1 คือ สัจจะ สัจจะคือความจริงใจ พูดจริง ทำจริง เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความเชื่อถือไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆดูแล้วเด็กๆตอบคุณครูด้วยนะคะว่านิทานที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เมื่อเด็กๆได้ดูแล้วได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างค่ะ เราไปดูนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
เด็กเลี้ยงแกะ ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวัน เขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้เนินเขา และนั่งเฝ้ารอจนกว่าแกะจะกินหญ้าเสร็จ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน เพื่อคอยปกป้องฝูงแกะให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า
เฮ้ยเบื่อจังเลย ต้องคอยมานั่งเฝ้าเจ้าฝูงแกะแบบนี้ทุกวันเลย ไม่มีอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นให้ทำบ้างเลยอ่ะโอ้ยเบื่อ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  อืมตื่นเต้นเหรอ <laughs> อ๋อเด็กหัวดีอย่างเราอ่ะนึกออกแล้ว
ทันใดนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็วิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังว่า
ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยที หมาป่ามันมากินแกะของฉัน
เมื่อชาวบ้านได้ยิน ต่างก็ตกใจ รีบคว้าของใกล้มือ ทั้งจอบ ไม้ เสียม แล้ววิ่งตามเจ้าเด็กเลี้ยงแกะไปที่เนินเขา
เอาเร็วๆ พวกเราไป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 ช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อย หยิบอาวุธกันไปด้วยนะ คนละไม้คนละมือเร็วๆเข้า
ไปไปฉันไปช่วยด้วย เอาตะหลิวกระทะมาเลยนะ จะไล่ให้ตะเลิดเลย เมื่อชาวบ้านตามไปถึง ก็ไม่พบหมาป่าสักตัว แต่กลับเห็นฝูงแกะกำลังกินหญ้ากันอย่างสบายใจ โอ้ยไหนวิ่งมาจนเหนื่อยเลยไหนเจ้าหมาป่าอยู่ไหนเนี่ย
นั่นนะเซไหนล่ะเจ้าหมาป่าล่ะฮะ <laughs> โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยฉันน่ะขำจนท้องแข็งไปหมดแล้ว <laughs> พวกท่านน่ะมาช้าเองหมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็รู้ทันทีว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกทุกคนต่างโมโหที่โดนหลอกและต้องเสียเวลาทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนะพวกฉันก็รีบมาเพื่อจะช่วยแต่เอ็งทำแบบนี้เนี่ยนะจำไว้เลยฉันจะไม่ช่วยเหลือแกอีกเลย
แย่จริงๆเสียเวลาทำมาหากินหมดเลยเฮ้ยไปไปไปพวกเรา
ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จครั้งหนึ่งแล้วก็ยังหลอกชาวบ้านเช่นเดิมอีกครั้ง
โอ้ยสนุกจังเลย <laughs> สนุกจังเลย <laughs> เจ้าพวกชาวบ้านนี่มันโง่จริงๆเลยนะแค่วิ่งหน้าตาตื่นก็เชื่อแล้วอะ
แล้ววันหนึ่งมีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งได้ออกมาหาเหยื่อไล่จับแกะกินเป็นอาหารจริงๆเด็กเลี้ยงแกะตกใจมากรีบวิ่งหน้าซีดพร้อมตะโกนเสียงดังเข้าไปในหมู่บ้านว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะหมาป่ามากินแกะของฉันช่วยด้วยพี่พี่ป้าป้านะนะช่วยฉันทีช่วยฉันที
เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแห้งแต่ไม่มีชาวบ้านคนใดสนใจเลยเพราะคิดว่าคงโดนหลอกอีกตามเคยจนในที่สุดหมาป่าก็ไล่กินแกะทั้งฝูงจนหมดเด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ
<laughs> ไม่น่าเลยฉันไม่ควรเล่นโกหกชาวบ้านเลย <laughs> พอฉันพูดจริงก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยสักคนเดียว <laughs> เจ้าแกะของฉันตายหมดแล้ว <laughs> ฉันขอโทษนะ
กว่าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้ว เขาเสียฝูงแกะไปทั้งฝูงและไม่มีใครเชื่อในคำพูดของเขาอีกเลยเพราะการโกหกนั่นเอง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่คุณครูนำมาฝากหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะได้ข้อคิดดีๆจากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะการพูดโกหกนั้นเป็นสิ่งไม่ดีเด็กๆทุกคนไม่ควรทำนะคะเพราะจะทำให้คนอื่นนั้นไม่เชื่อใจเราแล้วก็ไม่ไว้วางใจในตัวเราค่ะนอกจากทำให้คนอื่นไม่เชื่อถือในตัวเราและไม่ไว้วางใจในตัวเราแล้วเราก็ยังได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลของการกระทำของตนเองอีกด้วยค่ะ ฆราวาสธรรมข้อที่2ธรรมะธรรมะคือการข่มใจรู้จักควบคุมจิตใจปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองให้เกิดความเจริญก้าวหน้าด้วยสติปัญญาอย่างเช่นสามารถข่มจิตใจของตนเองไม่ให้โกรธหรืออาฆาตพยาบาทผู้อื่นค่ะ ฆราวาสธรรมข้อที่ 3 ขันติ ความอดทน อดกลั้น เด็กๆทุกคนควรจะมีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค ทำหน้าที่ของตนเองด้วยความขยันหมั่นเพียร หรืออดทนต่อความยากลำบาก อย่างเช่น เด็กๆกำลังอยู่ในวัยเรียน เด็กๆทุกคนก็ควรจะขยันหมั่นเพียร ในการศึกษาเล่าเรียน ทำการบ้าน ให้เสร็จทำไม่ได้ หรือมีความยากลำบากก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรืออินเทอร์เน็ตได้ เด็กๆอย่าย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆมีความอดทนอดกลั้น เด็กๆก็จะประสบความสำเร็จในการเรียน แล้วก็จะเกิดความภาคภูมิใจที่เราทำจนสำเร็จค่ะ ฆราวาสธรรมข้อที่ 4 จาคะ จาคะคือการเสียสละ เป็นการเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เช่น การเสียสละที่นั่งบนรถโดยสารประจำทางให้แก่เด็ก สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ การบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวมในชุมชน เช่นการเก็บขยะ การร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในชุมชน หรือการพาผู้ใหญ่ข้ามถนน เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลักธรรมฆราวาสธรรมที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจแล้วก็อย่าลืมนำหลักธรรมฆราวาสธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เหมาะสมด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียนเรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งนะคะ หลักฆราวาสธรรม 4 ก็คือหลักธรรมสำหรับผู้ครองเรือนค่ะมีทั้งหมด 4 ประการด้วยกันคือ 1. สัจจะ คือความซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่โกหก ธรรมะ ข่มใจ การรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง 3. ขันติ อดทน อดกลั้น 4. จาคะ การเสียสละ และการรู้จักแบ่งปันค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมอบหมายให้เด็กๆนะคะ ไปเลือกนิทานมา1เรื่อง โดยนิทานที่เลือกมานั้นต้องให้ข้อคิดเกี่ยวกับหลักธรรมโอวาท 3 หลักธรรมโอวาท 3 ข้อที่ 1 พูดถึงเรื่องการไม่ทำความชั่ว ก็คือหลักเบญจศีลหรือศีล 5 นั่นเองนะคะ โอวาทข้อที่ 2 การทำความดีนะคะ ประกอบไปด้วยหลักเบญจธรรม สังคหวัตถุ 4 ฆราวาสธรรม 4 ที่เราได้เรียนกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมนะคะ เลือกนิทานมา1เรื่องที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับหลักธรรมโอวาท 3 ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆบันทึกวิดีโอขณะที่เด็กๆกำลังเล่านิทาน แล้วส่งเข้ามาในห้องเรียน Google Classroom นะคะ คุณครูจะรอฟังนิทานสนุกๆจากเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกคุณครูด้วยนะคะว่านิทานที่เด็กๆเลือกมานั้นให้ข้อคิดอะไรกับเด็กๆบ้าง ในสัปดาห์นี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ See you again next time บ๊ายบายค่ะ